ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอลี้นะครับ อยู่ที่รีสอร์ทฝันหวานนะครับ ซึ่งผมมานอนเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยต้อนรับดีมากนะครับ ถ้าทุกคนมานะครับ ให้มาหาน้องคนนี้คนที่สวยที่สุดนะฮะ ชื่ออะไรครับ
การ์ตูนค่ะ
น้องการ์ตูนนะครับ น้องการ์ตูน <coughs> ซึ่ง
อ่ะ
รีสอร์ทฝันหวานเนี่ยก็จะเน้นสีชมพู แล้วที่สำคัญเลยนะ ถ้าคุณมาเช็คอินปุ๊บเนี่ย คุณจะได้ welcome drink นะครับ คืออะไร welcome drink พี่พงษ์นำเสนอครับ
น้ำเปล่า
welcome
น้ำเย็น
ไม่ใช่ <laughs> นี่คือ welcome drink ก็คือจะมีขนมปังที่ทางเจ้าของร้านเนี่ย เอ้ย ทางเจ้าของรีสอร์ทเนี่ย เขาเป็นคนคิดสูตรขึ้นมาเอง แล้วเขาไปเรียนทำมาจากต่างประเทศด้วยเนาะ
จากฝรั่งเศส
ใช่ไหมจากฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็
ชามะลิ
อันนี้เป็นชามะลิ แล้วก็มีอะไรอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดสันทัดในเรื่องของเบเกอรี่เท่าไหร่ แต่ว่าผมจะรับประกันว่า โคตรอร่อยอ่ะ นี่พูดจริง เพราะครั้งที่แล้วเนี่ย ผมมา welcome drink รอบแรกนี่ผมจำไม่ได้เพราะว่าตุ๊กตากินหมด แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยผมกินครัวซอง
อ่ะฮะ
ซึ่งครัวซองเนี่ย
จะเป็นตัวเช็คเอาท์
ใช่ ถ้าคุณเช็คเอาท์ปุ๊บคุณจะได้ครัวซองแต่ถ้าอาหารเช้าเนี่ยคุณมาดูตรงนี้นะ
เออ
คืออร่อยมากแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะครับผมเล็งไว้แล้วว่าผมจะมากินสัก 3-4 อย่าง มีโจ๊กข้าวโอ๊ตด้วยนะครับ มีโจ๊กข้าวโอ๊ต มีไข่กระทะนะครับ มีชุด Western คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ สำเนียงชาวดัตช์ดัตจริสนะฮะ
ไว้
อันนี้คือมีไส้ปูอัดไข่กุ้ง มีมัทฉะ มีช็อกโกแลต มีแฮมชีส คือทุกๆอย่างเนี่ยคือครัวซอง แล้วก็มี Danish ข้าวโพดชีสด้วยนะครับ ซึ่งผมอ่ะไม่เท่าไหร่ นะครับกับเรื่อง ตรงนี้เพราะว่าผมเคยกินแล้วแล้วก็อยากกินอีกนะครับ มีคนที่ยิ่งกว่าผมครับ หันไปทางด้านนี้ อันนี้คือเฝ้ารอ
ใช่ค่ะ
เฝ้ารออยู่
ดิฉันอยากกินอะไรรู้ไหมคะท่านไม่อยากมาค่ะเพราะนี่เลยค่ะครัวซองค่ะเนยฝรั่งเศสนะคะ
ในฝรั่งเศสแค่นั้นเองเหรอ
ดิฉันจะลองชิมว่าพรุ่งนี้เช้าจะอร่อยขนาดไหน
ไม่เอาไส้เลย
อันนี้ก็มาจากฝรั่งเศสเหมือนกันนะฮะ
สมคำล่ำลือไหมเออ ค่ะเศษฝรั่ง
ที่บ้านปลูกฝรั่ง
ค่ะ
อ่ะก่อนอื่นนะครับ ให้พี่ล่าพี่พงษ์หยิบ welcome drink ให้พี่ล่า
นะคะ
เอ้ยลองมาพักดูนะที่นี่เนี่ยคือไม่ต้องลองมาพักคุณมาพักเลย
ค่ะ
ผม confirm ว่าห้องพักดีนะครับ
อืม
สะอาดนะครับ พนักงานสวยนะฮะแล้วก็เกี่ยวอะไรวะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
พนักดูพนักงานยิ้มใหญ่เลย
ชื่นตาชื่น
ใช่พนักงานยิ้มใหญ่เลยนะฮะแล้วก็
ชื่นตาชื่นใจค่ะอืม
อาหารอร่อย
อืม
นะครับ ก็คือ เป็นอาหารฝรั่งเศสอะนะฮะเราก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่แต่ครัวซองเนี่ยเราชอบกินกันอยู่แล้ว
อืม อืมใช่ใช่
ใครชอบคลิปนี้นะ กดไลค์กดแชร์
อืม
กดติดตามขอให้ทุกคนฝันหวานครับ
ค่ะ ค่ะแล้วมาติดตามพวกเรากันนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนไปกัน